ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางทีมงาน พร พารวยนะคะพี่น้องเนาะค่ะบอกว่าสิเป็นทางชัยนำโชคเนาะค่ะอัศวินดาวรุ่งเรืองนะคะสุนำโชคสุพารวยค่ะพี่น้องค่ะ บอกว่าสิเป็นกำลังใจให้ทั้งฟ้าทั้งแดงก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่สำหรับตัวเลขแนวทางนี่ต้องไปช่องแดงอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่ามันสิขึ้นโชว์ตัวเลขได้ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ที่มาที่ไปเนาะค่ะของภูตะวันเนาะค่ะวัดภูตะวันนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่อ่าอำเภอ วังสะพุงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะนี่ละที่มาที่ไปเนาะค่ะการที่เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างนี่ ห้าปีที่แล้วคือมีแต่มาจากเลขทั้งนั้นนะคะพี่น้องเด้อมาจากตัวเลขแนวทางเนาะค่ะหรือว่าความโชคดีเนาะของอัศวินไล่ฝ่าเนาะ
ครับฟ้ากับแดงแม่
ค่ะ เออฟ้ากระแดงน้ำกันคือได้มาจากความโชคดีทั้งด้านเสี่ยงโชคเนาะ
ครับ
เอาง่ายๆเลยค่ะนี่พี่น้องคะเบิ่งเฮาแพนให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
แม่นเบิดบ่นี่แม่
แม่นแม่นได้สร้างวัดนี่คือสร้างมาจากตัวเลขแนวทางเนาะค่ะโชค
ที่ลายปันไดแม่วัดเนี่ย
อ่าที่ตอนนี้เห็นว่าเพิ่นให้สามเกือบสามร้อยไร่แล้วค่ะสามร้อยไร่เนาะ
เป็นประมาณ
ค่ะอยู่นี่ ประมาณนะคะโดยประมาณนี่แหละค่ะอ่าพระอาจารย์เพิ่นอยากได้กำแพงมันยังบ่เสร็จเนาะบ่มีประตูโค้งค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเฮาโชคดีมีใช่ สามโตเลขเอานี่ค่ะพี่น้องคะที่มาของหาปีที่แล้วเพิ่นดังเบิดปีเด้อ ค่อยได้เฮ็ดสร้างวัดว่าอารามต่างๆที่วัตถุที่เฮาเห็นนี่เนาะได้เงินจากเงินเสี่ยงโชคทั้งนั้นนะคะพี่น้องนี่ค่ะบ่ว่าสิเป็นองค์ปู่พญานาคที่ว่าเฮายังบ่เคยแพนถึงเมื่อเนาะทางนี้เนาะ
ครับ
พญานาคคู่ทั้งนี้ก็ล้วนแล้วมาจากทางด้านโชคลาภค่ะพี่น้องคะ นี่ที่สำคัญเนาะค่ะที่มาที่ไปนี่สร้างวัดนี่เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นวัตถุต่างๆนี่คือได้มาจากการเสี่ยงโชคเบิดเปลือห้าปีที่แล้ว
อันนี้คือบันไดแรกที่เพิ่นว่า
ค่ะแม่นค่ะ
สร้างบันไดนี้แล้วสิถวายที่หมู่นี้ให้
แม่นแม่น
ปู่ดำว่า
แม่นปู่ดำว่า
เพิ่นเลยเฮ็ด
เลยได้บันไดขึ้นเมื่อไหนเพิ่นก็ได้ได้โชคเต็มเต็มหนึ่งปีเต็มเนาะค่ะค่อยได้สร้างวัดว่าอารามแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้องเด้อที่มาของวัดภูตะวันเนาะค่ะเป็นวัดเป็นว่าตอนนี้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะ
อืมขนลุกมากเลย ครับ
สามารถมาบูรณะเนาะค่ะบัดนี้ห้าปีผ่านไป
ห้าปีผ่านมา
อ่าห้าปีผ่านมาคือโชคเบิดปีแล้วเพิ่นก็ drop เลยเด้ drop ในการเฮ็ดการสร้าง
ดอบนี่คือเพิ่นตั้งหยุด
บ่ปล่อยเลขคือว่าตั้งใจปฏิบัติ
อ๋อ
บัดนี้ทางวัดทางว่าเพิ่นก็เลยทรุดโทรม คืองวดที่แล้วที่มาของหาสองเนาะก็ได้เห็นเบิ่งคลิปกันเนาะพี่น้องคะเพราะว่าเฮาก็ได้โชคได้หมานหาสองเต็มๆนะคะพี่น้องคะเพิ่นปล่อย
ครับ
สองห้าแปดเนาะตัดเลนถ้าผู้ใดบ่ถึงนี่ก็ถือว่าแปลกอยู่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
สองห้าแปดแปดห้าสอง
ค่ะแม่นแม่นเพราะว่าเฮากลับหกประตูจังได๋ก็ถือเพราะเลขมีหางเดียวโดดๆเนาะ มานี่ที่มาที่ไปบัดนี้เพิ่นสิเอาสามตัวมาแลกถนนเส้นนี้เด้อค่ะพี่น้องบัดนี้เฮาสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งเนื่องจาก
อืม
อ่าวัดว่าอารามก็ยังขาดประตูโค้ง เพิ่นสิเอาสามตัวมาแลกเอากับการให้เฮามาซอยเฮ็ดซอยสร้างค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้อง อ่าร่วมแรงร่วมใจคือว่าผู้ใดอธิษฐานว่าสิมาซอยปู่ดำ เฮ็ดทางขึ้นเมื่อนี่แหละค่ะพี่น้องเนื่องจากทางรถสิผ่านได้มันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะค่ะเนื่องจากฝนตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละที่มาที่ไปเป็นหยังเพิ่นค่อยกลับมา ให้โชคให้มันอ่าญาติโยมอีกเทื่อนึงหรือว่าพี่น้องปองไปอีกเทื่อนึงเพราะว่าเพิ่นอยากได้ถนนขึ้นวัดเส้นนี้เลยค่ะนี่ เส้นนี้เลยได้อัศวินนี่
เพิ่นกล้าเว้าป่านนั่นเลยติแม่บัดเอาสามตัวมาแลกเลย
แม่นแม่นเพื่อสิแลก
เออ
หินแลกทราย เนาะเอามาถมทางนี้แล้วก็สิเทเป็นคอนกรีตเนาะค่ะถ้าเป็นไปได้เด้คิดว่าสามตัวแตกงวดนี้ก็คือจังไดถนนเส้นนี้ก็เสร็จแน่นอนถ้าสามตัวแตกงวดนี้เนาะ
แสดงว่าเพิ่นเพิ่งกลับมาปล่อยอีกเทื่อหนึ่งบ่นี่แม่ห้าปีผ่านมานี่
แม่น หาปีผ่านมาเพิ่งจะปล่อยได้นี่ค่ะ
โอ้
ปล่อยงวดแรกเข้าหาสองสองหาเนาะนี่ล่ะถนนเส้นนี้ล่ะที่เพิ่นอยากได้เนาะ นี่ถนนเส้นนี้ เนื่องจากมันเป็นหลุมเป็นบ่อนี่แหละค่ะนี่เป็นหลุมเป็นบ่อ เพราะฉะนั้นงวดนี้เนาะค่ะตั้งจิตอธิษฐานซอยกันว่าถ้าได้โชคได้หมานเฮามาซอยพระอาจารย์เพิ่น สร้างถนนหนทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้สงใหญ่เด้อค่ะพี่น้องการที่ว่าเฮาเอาดินเข้าวัดวัดหนึ่งอ่ารถหนึ่งเนาะรถละสามร้อยบาทนะคะพี่น้องเด้อรถละสามร้อยบาท ค่ะเฮาก็สิไปฟังพระอาจารย์เว้านำจักหน่อยก็ได้เด้อค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็อยู่เทิงบุญเนาะ พอดีเนื่องจากช่วงนี้เพิ่นปฏิบัติอาจสิเคร่งครัดในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่น
อ๋อมันมันมันเป็นร่องจังซี่ติแม่ที่เพิ่นอยากเฝ้า
นี่นี่ค่ะล่องล่องนี่ค่ะเพราะว่า
ที่เพิ่นอยากเฝ้าเฮ็ดก่อนฝนสิมาลังลง
อ่าเพิ่นเพิ่นอยากได้โชคได้หมานเนี่ยเพิ่นเอามาแจกเนี่ยก็คือว่าเพิ่นอยากได้จังซี่แหละค่ะ อ่าญาติธรรมที่มาเนาะค่ะ เป็นรถเก๋งอาจสิขึ้นลำบากเลยเด้อค่ะนี่
อ๋อถนน
ค่ะการขึ้นนี่เนาะค่ะนี่พี่น้องเบิ่งรถค่ะ ถ้าเฮาได้เอาดินมาใส่นี่ก็สิใส่ดินประมาณยี่สิบถึงสามสิบรถเท่านั้นเนาะ
ครับ
แล้วบัดนี้เฮาได้ดินแล้วเฮาก็สิเทคอนกรีตค่ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละ ที่ว่าปู่ดำเพิ่นมาให้ออกมาให้โชคให้ให้ลาภลูกหลานเนาะ
อ่า
นี่แหละที่เพิ่นอยากเฮ็ดทางขึ้นวัดนี่แหละ
ทั้งลาวทั้งไทยนี่ก็คือถ้านับจากเมื่อที่เพิ่นเริ่มบอกว่านี่ก็สองข้างนี่ก็เข้าทั้งสองทั้งลาวทั้งไทย
แม่นแม่นมื้อวานมื้อมื้อเลขเล่ามาถือเลขเล่าเขาเนาะเฮามาฮอดปูปูเพิ่นก็บอกว่า อ่าศูนย์หนึ่งเก้าเลขออกหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
ครับ
เพราะว่าเฮามาคำ
แต่ทีมงานเฮาหังอัปเดตบ่ทัน
ค่ะเพราะว่าเนื่องจากมันบ่ค่อยมีสัญญาณค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นครับมันทั้งอยู่ทั้งภู
นี่ล่ะสภาพเด้อค่ะพี่น้องเด้อถนนที่ปูแดงเอ้ยปูดำ <laughs> ปูดำกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะปูดำเฮาให้โชคเนาะค่ะ นี่แหละรถเก๋งสิขึ้นลำบากเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่รถเก๋ง
อ๋อ มันเริ่มเป็นร่องน้ำเนาะ
ค่ะมันเป็นเริ่มเป็นร่องน้ำค่ะพี่น้องคะถ้าเฮาบ่บูรณะตอนนี้ ต่อไปมันสิหลุมใหญ่กว่านี้จังซี่นะคะ พี่น้อง เพราะว่ามัน
ทางนี่โอ้ตรงนี้แห้งเลิก
ค่ะตรงนี้นะคะ พี่น้องค่ะ
โอ้
ตรงนี้ถ้าล้อรถเก๋งลงแล้วก็คือขึ้นบ่ได้เลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนี่ ตรงนี้รถเก๋งขึ้นแล้วคือลงลงแล้วคือขึ้นบ่ได้เลยเด้อนี่พี่น้องเลิกค่ะ
ความยาวโดยประมาณของถนนนี่กับที่ว่ายาวกับบ่ยาวปานใดเนาะจากนามามากับประมาณจักยี่สิบกว่าเมตรเนาะแม่
ค่ะ ค่ะยี่สิบถึงสามสิบเมตรประมาณนี้เนาะ
เออประมาณยี่สิบสามสิบเมตร
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นทางทางลาดชันเนาะแม่เนาะ
ค่ะทาง
มันชันแล้วเฮ็ดให้มันเป็นหลุมเป็นร่องยามฝนไหลเซาะเนาะ
อ่า ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะนี่มาเบิ่งซอยกันเด้อค่ะ พี่น้องคะเห็นเรากะพระอาจารย์เพิ่นอยู่องค์เดียว เห็นเรากะน้ำตาสิไหลแทนเพิ่นเนาะ
ครับ
เนื่องจากความโด่งดังในการให้โชคให้มานี่เพิ่นก็สร้างเบิดเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นเอาปัจจุปัจจัยทุกบาททุกสลึงนี่มาสร้างวัดนี่เบิดเลยค่ะ ที่เฮาเห็นเป็นกุฏหลายๆหลังอิหยังหลายๆหลังนี่คือไว้ต้อนรับนี่เนาะก็คือเพิ่นได้โชคได้หมานมา เอฟ ซี เอาเงินมาถวาย หรือว่าญาติธรรมมาถวายคือเพิ่นลงนี่เบิดเลย
บางคนบางท่านอาจสิว่าคันว่าได้หลายคันว่ามีคนถือน้ำหลายคันบอกได้ถือปานนั้นเงินคันว่าหลายๆไปสร้างใส่เดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งให้แม่พาไปเบิ่งว่า
เออ ค่ะ นะคะ
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะบ่แม่นว่ามีตั้งแต่อยู่แต่ถนนนี่
ค่ะ ค่ะเบิ่งแท่นแท่นไหนพี่น้องเขาเบิ่งว่าเพิ่นสร้างมานี่ก็หลายพอสมควรนะคะพี่น้องเด้อเป็นวัดเป็นว่ามากก็พอสมควรค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะห้าปีต่อมาบัดนี้ห้าปีก็สินำความหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมมาอีกเด้อค่ะ
ครับ
พี่น้องค่ะบัดนี้ค่ะ
สาเหตุที่ทีมงานเฮากับแม่เพิ่นได้เข้าบ้านนี่ก็ย้อนว่าเพิ่งกลับมาเนาะเฮาก็เลยเพิ่ง
ค่ะเพิ่งกลับมาเด้อค่ะ
กันเลยมาพากันกลับเข้ามาซอยพระอาจารย์เพิ่นเผยแผ่
ค่ะ อ่านี่หาพระอาจารย์พอดีนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพรเป็นได้เพื่อกันเบิ่งหนทาง
ค่ะ ค่ะโอ้จังหวะโอ้เห็นแล้วก็นั่นน่าอาจารย์เนาะค่ะ
เออ
ครับ
มันก็ยาวเลยประมาณสักสามสิบรถหรือสี่สิบรถได้ถ้าถ้าเฮาจะบูรณะ
อย่าเห็นแล้วเด้อ
ได้ เออบ่เป็นหยังเห็นหน้าบ่เป็นหยังเฮาบ่ได้นะเพราะว่า
ค่ะ เซฟนะจักหน่อยค่ะ
เฮาก็อยากได้ดิน
ค่ะ
ใส่ให้มันพูนให้ให้มันพูนขึ้นเป็นร่องสูง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อต้องการอยากได้ดินอนุโมทนาดินรถละสามร้อยห้าสิบบาทถ้าถ้ามีปัจจัยนะก็ให้ลูกให้หลานเขาออกโยมพรโยม
ค่ะ ค่ะ
YouTube นี่ล่ะพากันปูนาคมื้อนั่นล่ะ
ค่ะ
พากันได้แล้วก็เอามาใส่รถบ่
ค่ะ
บ่ได้เอาปัจจัยมาให้อาตมาหรอก
ค่ะ
อยากให้ได้มันอยากให้ลูกให้หลานขึ้นสบายๆแล้วก็ตัดหญ้าตัดหยังให้มันแปลน
ค่ะ
เนี่ยบูรณะมันบ่ไหวอยู่ผู้เดียวกะ
ค่ะ
นี่แหละเพิ่งออกจากถ้ำย่างลงมานี่
ค่ะ ค่ะนี่
หนาลามาละวินมาละ
ค่ะ วินแล้วเนาะค่ะพระอาจารย์
นี่ล่ะก็อยากได้น้ำลูกหลานศรัทธาญาติโยมผู้มีจิตใจศรัทธาเด้อ
ค่ะ
เออ
เนาะค่ะ
ขอดินขอดอนนี่ละ
ค่ะ
พอได้ถมที่ถมทาง
ค่ะกุฏพระอาจารย์ไว้ข้างบนพุ่นก็แม่นนะคะพี่น้องเด้อที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างไว้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
เดี๋ยวรองรับพระเมื่อก็แม่น
ค่ะ ค่ะกุฏก็หลายห้องน้ำก็
สองแสนสามแสน
ค่ะ
สามแสนนี่ก็
ค่ะ
ข้างหน้าไปเฮ็ดไว้ให้รองรับ
อืม ค่ะโอ้ก็ถือว่า
โอ้ยลืมกับเขาเนี่ย
ค่ะยังพระอาจารย์
เขาเอาไปกิน
ค่ะ
อัน
สาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อค่ะสำหรับอ่านี่แหละคือจังพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดไว้ก็โอ้บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างหลายกุดเด้อค่ะรุดกุดแบบนี้เนาะค่ะซึ่งเฮาสิโชคหมานงวดนี้เฮาก็สิแค่มาบูรณะเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันที่มันสุดมันโทรมเด้อค่ะพี่น้องเด้อมันสุดมันโทรมซ่อมแซมซ่อมแซมเป็นบางอย่างค่ะพี่น้องค่ะซึ่งพระอาจารย์เพิ่นล้วนแล้วแต่สร้างมาจากโชคลาภทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องเด้อจากโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าแบ่งปันให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้โชว์น้ำกัน ค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็สร้างวัตถุไว้หลายค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้เฮาก็สิมาซ่อมมาแซมบันไดที่มันสุดมันโทรมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ่าวัดป่าภูตะวันเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ้าวค่ะพี่น้องค่ะก็ขอน้ำใจจาก เอฟ ซี แฟนช่อง พร พารวยเบิร์ดเปิดเลอค่ะพี่น้องค่ะ
ใหญ่นั่น ศาลาใหญ่นั่นเกือบปี
อืม
ศาลาใหญ่
อืม
พื้นนั่นเทแต่พื้นน่ะเทธรรมดาเนี่ย หกหมื่น
อืม
เท แล้วก็ตั้งเสา มุงหลังคายกขึ้นมุงหลังคา ค่าแรงแสนห้า
ค่ะ
ค่าแรงแสนห้านี่ยกขึ้นนะ
ค่ะ
ยกมุงอ่ะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับสังกะสี
ค่ะ
ทีนี้ วันนั้น ยกเสาแล้วแล้ว ตกลงราคาว่า ให้ชาวบ้านมายกมายกเสาแต่ชาวบ้านก็ยกไม่ไหวก็เลยจ้างผู้รับเหมามามาเหมา เลยคุยกันว่าเอาเท่าไหร่เขาเลยบอกเอาทั้งหมดเลยเนี่ยแสนห้า ไม่ได้เกี่ยวกับห้องพระ
อืม
แสนห้า เราจะหาตังค์ไหนว่าแสนห้ามาให้ ทีนี้เขาก็ติดก็เลขมันดังอยู่แล้วตอนนั้นมันดังอยู่แล้วได้เลขทีนี้เนี่ย ปู่ก็บอกแม่ว่าท่านบอกว่าแต่นั่น ไอ้ว่าแต่บอก สิบ่ สิบ่เอาเลยค่าแรงว่าซั่นว่า
ค่ะ
เอาอีหลีบ่ว่าบางเสีย ถ้าคอยบอกถูกถ้าอาจารย์บอกถูก ภายในสามตัวนี่ถูกสองตัวกะยา แสนหานี่หายกันเลยดิพวกเจ้าสิซื้อหน่อยซื้อหลายกะยาแต่ว่าสัจจะได้สัจจานั่นดิมันเนาะต้องเว้ากันเป็น แม่นบ่ล่ะฮือเฮาว่าซั่น แม่นบ่ล่ะฮือพวกกันง่วกันเนาะเอาเพิ่นคือว่าซื่อๆล่ะเพิ่นบอกคำบ่ถูกคำบ่ถูกสิจ่าย
อืม
คันถูกแล้วเอาไปเพราะถือเองเด้คันบ่ถูกปู่จ่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่า ปู่ก็บ่มีเงินดอก วันนั้นก็ตกลง ครึ่งหนึ่ง เจ็ดแสน เอ้ยเจ็ดหมื่น อ่าจ่ายเจ็ดหมื่นถือกระยาถือกระยาจ่ายเจ็ดหมื่นอืมเขาสิซื้อกันเอาดอก ปู่ก็เลยตกลงบอก ตกลงบอกว่านี่ มือนั่นก็เลขสิออกคือกัน
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นตองเก้าอ่ะ
อืม
แล้วก็แปดเก้าล่างอ่ะ
อืม
เก้าเจ็ดนี่ละแล้วก็ปูน่ะบอกเจ็ดแปดเก้า
อืม
สันนี่
อืม
ปูบ่มีแนวสิบอกปูเลยบอกเจ็ดแปดเก้า
อืม
สันนี่ เรียกออกมาก็เก้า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 เจ็ดเนี่ยล่างเก้าแปดแปดเก้าเนี่ย
อืม อืม
ถือเครื่องบนเครื่องล่างโอ้ยเขาก็ซื้อสังกะสีมาใส่อีกไอ้ว่ามวนกันเลยเราเที่ยวมาพื้นเลยเอาไปมา หึมหึมหึมเอ้ยสนั่นปันพื้น
ค่ะ
ปูบ่ได้เสียจักบาท เออศาลา
เพิ่นบ่แม่นได้เป็น